สิ่งอัปมงคลในบ้านที่ต้องรีบกำจัดออก ก่อนชีวิตจะดิ่งไม่รู้ตัว เคยไหม อยู่บ้านแล้วรู้สึกอึดอัด เหนื่อยง่าย หงุดหงิด ไม่มีเหตุผล บางทีมันอาจไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์ แต่มาจากพลังงานลบที่สะสมอยู่ในบ้านโดยไม่รู้ตัว และนี่คือ เจ็ด สิ่งอัปมงคลที่ต้องรีบเอาออกจากบ้าน ก่อนจะพาโชคพาวาสนาเราหายหมด หนึ่ง นาฬิกาตาย ในความเชื่อโบราณ นาฬิกาที่หยุดเดิน หมายถึงพลังชีวิตที่หยุดนิ่ง เป็นลางให้สิ่งดีๆในบ้านหยุดชะงัก ถ้าเจอ ให้เอาไปซ่อมหรือทิ้งทันที อย่าปล่อยให้ค้างไว้เด็ดขาด สอง กระจกร้าวหรือแตก กระจกคือสิ่งสะท้อนพลังงาน ถ้าแตกหรือร้าว เท่ากับสะท้อนเคราะห์ร้ายเข้าบ้าน บางตำราบอกเลยว่า อัปมงคลถึงขั้นดึงพลังวิญญาณต่ำให้เข้ามา เห็นแล้วอย่าเสียดาย รีบเปลี่ยนใหม่ สาม รูปภาพเก่าๆ ที่มีคนในบ้านมองแล้วใจหม่น ไม่ว่าจะเป็นรูปคนรักเก่า ญาติที่มีปัญหา หรือภาพที่มีพลังงานความเศร้า รูปพวกนี้เหมือนฝังความรู้สึกแย่ไว้ในผนังบ้านทุกวัน โดยไม่รู้ตัว สี่ ดอกไม้แห้งหรือปลอมที่ฝุ่นจับ ดอกไม้ควรเป็นตัวแทนของชีวิต ความสดชื่น แต่ถ้าปล่อยให้เหี่ยว แห้ง หรือกลายเป็นแหล่งฝุ่นในบ้าน มันจะกลายเป็นจุดดูดพลังลบสะสมทันที ห้า ของที่หักแล้วไม่ยอมซ่อมหรือทิ้ง อย่างเช่น เก้าอี้หัก ประตูพัง โคมไฟเสีย พวกนี้คือพลังของความติดขัดและไม่สมบูรณ์ อยู่ไปนานๆ อาจส่งผลให้เงินไม่เข้า งานไม่เดิน ชีวิตติดลม หก พระหรือวัตถุมงคลที่แตกหัก แม้จะศรัทธา แต่ถ้าแตกแล้ว ก็ไม่ควรเก็บไว้สุ่มสี่สุ่มห้า เพราะนั่นคือร่างแตกของพลังศักดิ์สิทธิ์ ควรนำไปคืนวัดหรือทำพิธีลาส่งอย่างเหมาะสม เจ็ด ของจากงานศพหรือของจากบ้านคนตาย บางคนเก็บพัดงานศพ ผ้าหรือแม้แต่เตียงที่มีคนตายมาใช้ต่อ แม้จะดูประหยัด แต่พลังงานที่ติดมาก็อาจทำให้บ้านอึมครึมโดยไม่รู้ตัว บ้านคือที่ที่เราต้องพักใจ ถ้ามีอะไรในบ้านที่ทำให้รู้สึกหม่น อย่ารอช้า รีบจัดการซะวันนี้ เพราะบางครั้งแค่เรากล้าทิ้งสิ่งไม่ดีออกไป ชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นทันตา เหมือนปลดล็อกโชคชะตาอีกครั้ง อย่าให้สิ่งของบางชิ้น ดึงชีวิตทั้งชีวิตให้ถอยหลัง